สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของ อาร์ฟอร์ดปทุมอยู่วันนี้นะคะ เดี๋ยวอาจะพามาดูชุดแต่งนะคะ ในรุ่น New Ford Ranger ตัวนี้จะเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ เป็นตัวกระบะสี่ประตูค่ะ สีดำนะคะ คันนี้ราคาขายจะอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ ชุดแต่งทั้งหมดรอบคันนะคะ แต่งให้กับลูกค้าฟรี เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าชุดแต่งทั้งหมดรอบคันแต่งอะไรกับลูกค้าบ้างนะคะ มาเลยค่ะ เดี๋ยวอาจะพามาดูรายละเอียดชุดแต่งรอบคันกันเลยนะคะ อ่าชุดแต่งทั้งหมดนะคะ คันนี้ก็ได้แปลงหน้าเป็นชุดหน้า เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider ให้กับลูกค้าไปนะคะ ชุดหน้า เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider นะคะ ก็จะประกอบมาด้วยตัวกระจังหน้า ford Ford นะคะ ที่เป็นตัวกระจังตัวใหญ่ค่ะ อันนี้ก็ทำสีดำเงาสีเดียวกับตัวรถตัดสีดำด้านให้กับลูกค้าไปนะคะ แล้วก็จะใส่ไฟ แอล อี ดี ให้นะคะ ตรงนี้ค่ะ สามดวงนะคะ แล้วก็ที่ติดเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวชุดครอบไฟหน้านะคะ ที่เป็นสีดำด้านค่ะ แล้วก็จะมีไฟวิ่งกลางวันนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟตัว ซี ค่ะ ชุดหน้า เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider นะคะ มันจะมีซุ้มล้อมาด้วยนะคะ นี่ค่ะ ที่ติดกันมาชุดนี้เลยนะคะ จะเป็นซุ้มล้อที่มีขนาด หก นิ้วนะคะ ที่เป็นสีดำด้านค่ะ ที่อาติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปนะคะ จะเป็นในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะคะ เพราะในรุ่นนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกที่มาจากโรงงานนะเนี่ยก็ได้ทำการติดเพิ่มเติมไปให้กับลูกค้าเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนทางด้านบนนะคะ ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปทรงใหญ่นะคะ สกู๊ปตัวนี้จะเต็มฝากระโปรงเลยค่ะ เป็นสกู๊ปทรงแรดนะคะ ก็ทำสีดำเงานะคะ สีเดียวกับตัวรถตัดสีดำด้านให้กับลูกค้าไปเลยค่ะ ในการติดตั้งนะคะ ก็ใช้กาว สาม เอ็ม นะคะ แล้วก็ยิงซิลิโคนทับนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวอาจจะพามาดูในส่วนขนาดของฟิล์มนะคะ คันนี้ก็ติดฟิล์มของ American Auto Film นะคะ บานหน้าจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ รอบคันจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ฟิล์มตัวนี้จะเป็นฟิล์มดำนะคะ ขนาดความหนาบางเปอร์เซ็นต์ของฟิล์มลูกค้าสามารถที่จะระบุได้เลยนะคะ ว่าอยากได้ที่กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ ในส่วนที่อาติดเพิ่มเติมให้ไปอีกนะคะ ทางด้านบน ตัวนี้ก็จะเป็นชุดราวหลังคานะคะ ที่เป็นสีดำล้วนค่ะ การติดตั้งนะคะ ใช้กาว สาม เอ็ม เหมือนกันนะคะ แล้วก็ยิงซิลิโคนทับค่ะ ติดเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของคิ้วกันสาดค่ะ ติดให้ทั้งสี่บานเลยนะคะ นี่นะคะ ในส่วนที่อาติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปอีกก็จะเป็นตัวครอบไฟเลี้ยวนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟวิ่งนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟสองทางนะคะ ทางด้านใต้ค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแม็กยางกันต่อนะคะ แม็กนะคะ แม็กตัวนี้จะเป็นแม็กลายมาเวลนะคะ จะเป็นงานของ Oasis นะคะ ขนาดแม็กนะคะ จะอยู่ที่ขอบ สิบหก ค่ะ มาพร้อมกับยางแม็กซี่เจ็ดร้อยนะคะ ในส่วนของขนาดยางนะคะ จะอยู่ที่ สองหกห้า นะคะ ทับเจ็ดสิบ นะคะ ตัวนี้จะเป็น อาร์ หนึ่งหก ค่ะ ลายแม็กลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะคะ ว่าอยากได้ลายไหนแบบไหนก็สามารถที่จะระบุกับมาได้เลยค่ะ มาดูในส่วนของตัวทางด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวชุดลายสติกเกอร์นะคะอามีให้ลูกค้าเลือกมากกว่า สี่สิบ กว่าลายนะคะ อันนี้ลูกค้าก็ได้ทำการเลือกมาเป็นคำว่า Ranger wildtrak นะคะ นี่ค่ะ ที่อาติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปอีกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวเบ้ามือจับนะคะ ตัวนี้เบ้ามือจับประตูค่ะ ที่เป็นสีดำด้านนะคะ ติดให้ทั้งหมดทั้งสี่บานเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะติดเป็นตัวชุดครอบฝาถังน้ำมันให้ไปด้วยนะคะ ที่เป็นสีดำด้านค่ะ ในส่วนทางด้านหลังนะคะ ก็ได้ทำการใส่ตัวกระบะ liner ของ Ford แท้ให้กับลูกค้าไปนะคะ อ่า ที่อยู่ในตัวท้ายกระบะนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวชุดกันชนตัวเดิมนะคะ ที่อาถอดคืนลูกค้าไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวชุดครอบไฟท้ายนะคะ ที่เป็นสีดำด้านค่ะ สติกเกอร์นะคะ ทางด้านท้ายกระบะค่ะ แล้วก็ใส่เป็นตัวชุดกันชนหลังเหล็กของ Outlander ให้กับลูกค้าไปนะคะ จะมีห่วงสีแดงให้นะคะ เพราะในรุ่น New Ford Ranger ตัว เอ็กซ์ แอล Plus ของเรานะคะ จะไม่มีกันชนหลังที่ติดมาจากโรงงานนะคะ อันนี้เป็น อุปกรณ์ที่อาติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปนะคะ ถ้าลูกค้าไม่อยากได้เป็นตัวชุดกันชนหลังเหล็ก อยากได้เป็นตัวชุดกันชนหลังเหมือนรุ่น xlt ก็จัดให้ได้นะคะ ที่อาติดเพิ่มเติมให้ไปอีกนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นตัว กล้องมองหลังนะคะ ตัวนี้ค่ะ จะเชื่อมต่อกับตัวหน้าจอนะคะ เพราะคันนี้ได้ทำการเปลี่ยนจอให้กับลูกค้าไปนะคะ เป็นหน้าจอ เก้า นิ้วค่ะ หน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอแบบสัมผัสนะคะ อ่า สามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับมือถือของเราได้นะคะ ฟังเพลงนะคะ ดูหนังดู YouTube ได้หมดเลยค่ะ ตัวนี้ได้หมดเลยนะคะ ในรุ่น Ford Ranger ตัว เอ็กซ์ แอล Plus ของเรานะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ จะอยู่ที่ สองจุดสอง ลิตรนะคะ ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า ในรุ่นนี้รถจะมีเฉพาะเกียร์ธรรมดาเท่านั้นนะคะ หก สปีดค่ะ จะมีทั้งหมด หก เกียร์นะคะ นี่ค่ะ ที่อาได้ทำการเปลี่ยนให้กับลูกค้าไปนะคะ ก็จะจะเป็นในส่วนของตัวเบาะหนังนะคะ เบาะหนังคันนี้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินตะเข็บด้ายด้วยด้ายสีแดงค่ะ ตะเข็บด้ายลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นด้ายแดงด้ายขาวด้ายดำนะคะ หรือว่าด้ายสีน้ำเงินนะก็จัดให้ได้นะคะ ในแผงชุดคอนโซลทางด้านหน้าค่ะ ในส่วนของจอเก้านิ้วของเรานะคะ จะมาพร้อมกับตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวกล้องบันทึกภาพนะคะ ตัวนี้จะเป็นกล้องหน้าค่ะ แล้วก็จะมีตัวกล้องถอยหลังนะคะ ที่เมื่อกี้ที่อาให้ดูตรงทางด้านหลังอะค่ะ ตัวนั้นก็จะเป็นตัวกล้องมองหลังนะคะ เวลาเราถอยหลังมันก็จะโชว์ในส่วนของตัวหน้าจอเก้านิ้วของเรานะคะ พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มีน้ำหนักเบาค่ะ มาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ก็ สามารถที่จะรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะคะ เปิดเสียงปรับเสียงได้ตรงพวงมาลัยได้เลยค่ะ ในส่วนปุ่มทางด้านขวานะคะ ตัวนี้ นะคะ จะควบคุมในส่วนของตัวหน้าปัดนะคะ รายละเอียดคร่าวๆนะคะ ในส่วนของตัวภายในรถของรุ่น Ford Ranger ตัว เอ็กซ์ แอล Plus ของเรานะคะ เดี๋ยวอาอาจจะพาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อนะคะ วันนี้ก็รีวิวคลิปได้ไม่ยาวเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า ฝนฟ้าอากาศนะคะ ตอนนี้ฝนทำท่าจะตกค่ะ เดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวอาจจะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องต่อเลยค่ะ นี่นะคะที่เราจะเปิดดูห้องเครื่องแล้วค่ะเราเปิดตรงนี้ค่ะ กดตรงนี้ดูนะคะ เดี๋ยว ฝากระโปรงหน้าเขาก็จะเปิดค่ะ เดี๋ยวอาจจะพาไปดูเลยค่ะ เราใช้มือสอดเข้าไปนะคะ เลื่อนสลักสีเหลืองแล้วก็ยกค่ะ ยกขึ้นอย่างนี้เลยนะคะ ฟอร์ดของเราทุกรุ่นนะคะ จะมีโช้คอัพฝากระโปรงให้ทุกรุ่นเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ อะไหล่ทุกอย่างนะคะที่มาจาก Ford เรารับประกันให้ สาม ปี หนึ่งแสน กิโลเมตรนะคะ ยกเว้นแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่เรารับประกันให้ปีเดียวค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ เห็นรายละเอียดชุดแต่งรอบคันกันไปแล้ว ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะโทรมาหาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง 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 เก้า สอง สี่ สี่ นะคะ หรือว่าถ้าไม่สะดวกที่จะโทรก็สามารถที่จะยิงบาร์โค้ดหาอาได้เลยนะคะ ตรงหน้าจอฝั่งทางด้านซ้ายนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็น คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัวของอาค่ะ แอดมาสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นการใช้เงินดาวน์กับอาได้เลย วันนี้อาก็ขออนุญาตจบคลิปรีวิวเจ้า Ford Ranger ตัว เอ็กซ์ แอล Plus ของอาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าโดนใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้อาด้วยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ